ใครที่มีอาการปวดบริเวณกลางหลังหรือรู้สึกว่านั่งทำงานนานแล้วปวดตรงนี้ เดี๋ยวใครเป็นแบบนี้นะคะ มาดูวิธีแก้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิซซ่ามนุษย์ตึงนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังส่วนกลาง พีชเตรียมท่าบริหารง่ายๆประมาณ สามถึงสี่ ท่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูท่าบริหารนะคะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะปวดหลังส่วนกลางเกิดจากอะไร หลักๆเลยนะคะ ก็เกิดจากการใช้งานในชีวิตประจำวันละค่ะ ไม่ว่าเราจะทำงานในท่าใดท่าหนึ่งนานๆ เล่นมือถือเนี่ยตัวดีเลยในการที่คนไข้อะเรียกว่าอยู่ในท่านี้นานๆ แล้วเกิดการหดค้างหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ส่งผลให้พวกการไหลเวียนนะคะ พวกของเสียขับถ่ายได้ไม่ดี เกิดการกดทับพวกกระดูกข้อต่อด้วย อันเนี้ยเราก็จะมีท่าบริหารเป็นท่ายืดกล้ามด้านหน้า แล้วก็ท่าที่เรียกว่าลดการกดทับของกระดูกสันหลังค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านหน้า แล้วก็ลดการกดทับของกระดูกสันหลังค่ะโดยอุปกรณ์นะคะก็ง่ายมากเลยเป็นเก้าอี้ที่มั่นคงนะคะ เริ่มแรกค่ะ ให้เราตั้งเข่านะ จากนั้นนะตั้งศอกแบบนี้เลย แล้วก็ให้เรานะคะ หลังตรงไว้นะคะ อย่าทำหลังแอ่นนะ ถ้าหลังแอ่นมันจะเป็นทำให้ปวดหลังได้ค่ะทำหลังตรงไว้ เก็บคางค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ถอยตัวลงมาค่ะ ลงที่ตรงส้นเท้านะคะ เท่าที่ไหวนะ จะรู้สึกตึงมากๆเลยบริเวณกลางหลังค่ะ ค้างไว้ห้าวินับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆขึ้นค่ะ ช้าๆ แล้วก็ทำใหม่ค่ะ หลังตรงไว้นะคะ ค่อยๆลงค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งท่านี้นะคะ ให้ทำทั้งหมด ห้า ทีค่ะ ค้างไว้ ห้า วิ ห้า ที นับเป็น หนึ่ง เซต วันหนึ่งทำสามเซตต่อวันค่ะ ท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อด้านหน้าเนาะ คนที่มีภาวะไหล่ห่อและก็หลังค่อมสามารถทำท่านี้ได้ดีเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะเป็นตัวเจ้า roller ตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นหมอนข้างได้ค่ะ แต่ขอเป็นหมอนข้างที่แข็งๆนะคะ ถ้าหมอนข้างนิ่มๆอ่ะมันก็จะลำบากนิดนึง ขอเป็นหมอนข้างแข็งๆค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราวางตรงนี้นะ ในจุดที่นูนที่สุดของกระดูกสันหลังเราค่ะ ลองสามารถสัมผัสได้นะ อาจจะให้ท่านอื่นที่อยู่ข้างๆอ่ะช่วยดูให้ก็ได้ว่าจุดไหนนูนที่สุดเนาะ แล้วเราก็ รู้สึกไว้ว่าตรงนี้นูนที่สุด แล้วเราก็ตั้งเข่าแบบนี้เลย แล้วก็วางลงนะคะ ในจุดที่นูนที่สุด พร้อมกับเอามือไว้ใต้ศีรษะแบบนี้ค่ะ โอเค แล้วค่อยๆปล่อยตัวเองลงช้าๆนะคะ ค่อยๆปล่อยตามแรงโน้มถ่วงเลย จะรู้สึกตึงมากๆเลยค่ะ ค้างไว้ในจุดที่เราไหวนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ แล้วค่อยๆขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะ ซึ่งท่านี้นะคะให้เราทำทั้งหมด ห้า ทีเหมือนกันค่ะ นับเป็น หนึ่ง เซต วันหนึ่งก็ทำสามเซตค่ะ ท่าที่สามนะคะก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างค่ะ อุปกรณ์แสนง่ายค่ะ คือเก้าอี้ล้อเลื่อนของเรานะคะ จะเป็นเก้าอี้ล้อเลื่อนแบบไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งขาตั้งแล้วขาลงวางตรงส้นเท้าเลยนะคะ แล้วก็เอามือจับเลยค่ะ แบบนี้ ยืดออกไปนะคะ ให้รู้สึกตึงเท่าที่ไหว จากนั้นค่อยๆสไลด์ไปด้านข้างค่ะ ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หมุนกลับไปอีกด้านหนึ่งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปกลับอย่างนี้เลยนะคะ สองฝั่งเลย ข้างละห้าทีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือทำข้างละห้าทีค่ะ นับเป็นหนึ่งเซต วันหนึ่งทำสามเซต แต่อย่าลืมทำสองข้างนะคะ ท่าที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้านข้างค่ะ ในการบิดหมุนแบบนี้นะ อุปกรณ์ก็แสนง่ายเก้าอี้เหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเอามือจับแบบนี้ค่ะ เราจะทำฝั่งนี้ก่อนนะ เหยียบขาลงไปค่ะ พร้อมกับการหมุนมือแบบนี้ แล้วก็ยืดกลับมาอย่างนี้ค่ะ ค้างไว้นะ หนึ่ง สอง สาม เอาลงค่ะบางท่านถ้าไม่ไหวมากก็อาจจะสักสองวีก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ หนึ่ง สอง ทำจำนวนห้าทีนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สลับฝั่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็นะ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้เรารู้สึกตึงมากๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง ซึ่งท่านี้นะคะก็ทำทั้งหมด ห้า ทีค่ะ สองฝั่งเนาะ ห้า ทีนับเป็นหนึ่งเซต วันหนึ่งทำสามเซตค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาตึงกลางหลังรู้สึกปวดหลังกลางหลังเวลานั่งทำงานนานๆหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เล่นมือถือก้มเล่นต่างๆอะค่ะ ลองนำสี่ท่าง่ายๆไปบริหารดูนะคะ แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดนะระหว่างทำแล้วเกิดอาการเจ็บขึ้นแนะนำให้หยุดแล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะมีร่างกายที่แตกต่างกัน อาจจะมีภาวะที่อาจจะไม่สามารถทำได้ วันนี้พี่ต้องไปแล้วนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย